สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ผมพาเพื่อนๆมาดูเทคโนโลยีสุดล้ำตั้งแต่เมื่อคราวก่อนนั้น ไม่ใช่เครื่องคุยกับวิญญาณนะเพื่อนนะ เออ แต่มันคือโทรทัศน์ขาวดำแบบหูหิ้วนะเนี่ย ถ้าเราเอาตั้งขึ้นเนี่ยนะ เอ้ยดูข้างหน้ามันสิครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่สุดล้ำมากเลยนะครับ รุ่น National นี่ครับ <laughs> อะไรของเขาเนี่ยนะครับนะ ใส่แบตเตอรี่ใส่ถ่านได้ด้วย อันนี้สามารถแรงเลือกแรงดันโวลต์ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมร้อยยี่สิบสองร้อยอะไรร้อยสิบอะไรของเขาเนี่ย แล้วตัวนี้ก็คือแล้วก็เลือกแรงดันไฟไอ้ตัวนี้มันหมุนไปเลยไม่ได้นะ มันต้องมีการหมุนน็อตออกแล้วก็หมุนเลือก จริงๆแล้วไอ้ปุ่มนี้นี่มันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านหน้าก็ได้นะครับ มันเป็นปุ่มที่ทำมาใส่ซาดเฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไรจะใส่ก็เอามานี่ใช่ไหม เอาไปไว้ด้านหลังครับไอ้ปุ่มพันนี้เนี่ยไอ้พวกไม่ค่อยได้หมุนเนี่ยเออมันไม่มีอะไรทำแล้วปุ่มอย่างนี้มาไว้ใส่ซาดเฉยๆข้างหน้านี่ <laughs> แล้วตอนนี้ก็คือตัวหมุน หมุนจูนสถานีมันอันนี้คือทีวีขาวดำมันซ่อมไม่ได้หรอกถ้าซ่อมได้ไอ้ตัวนี้มันก็เสื่อมแล้วจอภาพเนี่ย แล้วตอนนี้ปุ่มนี้คืออะไรปุ่มนี้ก็คือวอลลุ่มเร่งเสียงนะเนี่ยนะ ตอนนี้ปรับความความทัดความเข้มของภาพตัวนี้ปรับแสงนะครับนะ เออสามารถเสียบหูฟังได้ด้วยนะ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดเห็นไหมครับโอ้โหมันสุดยอดมากนะเอาจริงเลยตัวนี้คือปุ่มไอ้ตัวนี้คือไส้ซาดเฉยๆไปไว้ด้านหลังไอ้ปุ่มเนี้ยเออแต่มันแต่ถ้าไม่มีปุ่มนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วไงมันก็จะโล่งๆหน่อยบ่คักนะต้องอยู่รุ่นนี้ <laughs> สุดยอดมากเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะมันสุดล้ำมากครับเมื่อประมาณห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเออบอกเลยนะครับไม่ใช่เครื่องคุยกับวิญญาณนะผมบอกให้นี่ทีวีนะทีวีแบบหิ้วถือไปตรงนั้นตรงนี้ได้เป็นนี้ที่สุดล้ำมากครับเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยผมบอกให้ <laughs> นี่ปุ่มนี่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีปุ่มสายกาดเข้าสายกาดใช้แบบนี้นะ นะครับใช้แบบนี้เลย สายแบนสามร้อยโอห์มนี่เข้าตรงนี้ ด้านหลังก็มีฮอโฮนมีเวอร์โฮนเห็นไหม อันนี้ก็ปรับภาพล้มภาพไม่ล้มอันนี้ก็ปรับภาพเลื่อนนะ โอ้สุดยอดถ้าหมุนออกตัวนี้หมุนตัวนี้ออกแบตเตอรี่ถ่านใส่ได้เนี่ย ด้านหลังก็มีตูดเสียบปลั๊กไฟนะเพื่อนนะมี ดี ซี สิบสองโวลต์เข้าด้วยมันก็จอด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 มากเอามามั่งบึงเลยครับนะมีอะไรข้างในโอ้นี่คือวงจรภายในนั่นเพื่อนนะเปิดออกมาแล้วภายในก็เป็นแบบนี้ ผมบอกเลยครับเครื่องรุ่นนี้นะระดับมหีเศรษฐาจึงสามารถที่จะซื้อได้ เออในยุคนั้นเพราะว่าทีวีขาวดำเครื่องหนึ่งก็ราคาค่อนข้างแพงแต่นี่มันเป็นทีวีสำหรับหิ้วถือไปนั่นไปนี่ได้นี่ก็แสดงว่าระดับมหีเศรษฐาเลย <laughs> ตัวนี้ก็คือกล่อง tuner เวลาหมุนมันจะโก๊ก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 นะครับนี่หมุนตรงนี้เออแกนมันจะอยู่ตรงนี้นะตัวนี้มันหายไปเห็นไหมครับหม้อแปลง ทำเลือก voltage ออกมาเลือกด้านหลังก็ได้จำเป็นต้องใส่ใจไปทางหน้าแล้วมันก็เลือกไม่ง่ายด้วยมันทำไปใส่ซาดเฉยๆเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีอะไรทำเลยทำไปด้านหน้าเนี่ยไหม เป็นอย่างนั้นเห็นไฟแบกไหมนั่น โอ้โหมีไฟแบกด้วยเว้ยโอ้โหนี่คือกระป๋อง ไอ เอฟ ต่างๆนั่นเพื่อนสุดยอดมากโอ้โห นี่คือระบบเสียง ห้าจุดห้า เมกโอ้โหสุดยอดมากอันนี้ก็คือทรานซิสเตอร์ฮอในยุคสมัยนั้นนะ ว้าคักไหลจอภาพเล็กแบบนี้นะครับนะ โอ้โหจอภาพขาวดำนะเห็นไหมมีสะดือหลอดมีอะไรด้วยเห็นไหมอันนี้ก็คือลำโพงนะเพื่อนนะเห็นไหม ลำโพงไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ โอ้โหนี่ก็คือเทคโนโลยีที่สุดล้ำมากนะครับในยุคนั้นนะผมว่าเนี่ย นี่ปรับฮอโฮนเห็นไหมโอ้โห นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผมบอกเลยนะครับเพื่อนตัวนี้ก็คือทีวีรุ่นเก่านะไม่ใช่เครื่องติดต่อวิญญาณนะผมบอกให้ มันไม่ละล้ำยุคขนาดนั้นนะครับ เวลาติดต่อวิญญาณนะไม่ว่าจะเป็นผู้วิเศษหรือว่าติดต่อวิญญาณด้านไหนนะพยายามถามหน่อยถามปัญหาสังคมที่สังคมอยากรู้หน่อย เออใครฆ่ามึงอะไรเงี้ยตอบมาหน่อยอันนี้ไปถามเด่นสอยอยู่คุณอายุเท่าไหร่เป็นลูกใครยังไงผีเมื่อยก่อนครับหนีอาดหลาดเลยครับโอ้ยหมอธรรมก็เหมือนกันนะผมฝากถึงหมอธรรมด้วย เวลาจะถามอะไรกับผีเนี่ยพยายามถามหน่อยใครฆ่ามึงบอกชื่อมาหน่อยอันนี้เอ่อคนฆ่าเป็นยังไงผิวดำแดงหัวหยิกหัวหยองรูปร่างสันทัด มึงที่ไปถามว่ายังไงชื่อคนที่ฆ่ามึงมันชื่ออะไรศพมึงอยู่ไหนใครฆ่ามึงแค่นั้นมึงถามอย่างนี้ไม่ได้เลยไอ้หมอธรรมเนี่ยผมบอกงั้นนะอันนี้ก็คือในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเอามันตรงประเด็นก่อนผีเหนื่อยหน่อย อันนี้คืออะไรเนี่ยหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตไหมเออไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามนะไอตัวต้านทานก็มีเห็นไหม เออจะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ตัวต้านทานมี capacitor C condenser ก็มีเนี่ยเห็นไหม โอ้เห็นไหมครับ flyback ก็มีกระป๋อง ไอ เอฟ อะไรก็มีเหมือนกันนะครับจะนานแค่ไหนก็มีอุปกรณ์พวกอย่างนี้เลยครับมีไม่กี่ประเภทนะครับนะเพื่อนๆมันมีมานานแล้วแล้วมันก็จะมีตลอดไปด้วยไอ้พวกอย่างเงี้ย เออเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะ ที่เขาทำทำมาเนี่ยเห็นไหมครับพื้นฐานมันมีนะเออหลอดภาพเห็นไหม สุดล้ำนะผมว่านะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วก็จะมีอีกนานอยู่ครับ แต่เครื่องนี้ผมบอกเลยผมผมก็คงจะไม่ซ่อมมันเพราะว่าซ่อมแล้วไม่รู้ว่าจะซ่อมไปยังไงเอา เอ วี อะไรมาใส่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันแบบสุดยอดหน่อยนะผมบอกว่ารื้ออุปกรณ์หมดเลย รื้ออุปกรณ์ออกจากเครื่องนี้รื้อหมดเลยนะเอาออกหมดเลยไอ้พวกนี้แล้วทีนี้ไปเอาทีวีพวก แอล ซี ดี เนี่ยมาใส่หาจอเล็กๆเท่ากับจอภาพนี่เอาใส่ คงสภาพโครงนี้ไว้ เออ เอาตั้งเท่ๆ อืมเอาตั้งไว้ในบ้าน อ่าเราเราจะได้กล่องรุ่นเก่าไงตัวนี้ไม่ต้องเอาไปขายของห้างนะเราจะได้กล่องรุ่นเก่าที่มีทีวีรุ่นใหม่ที่เป็นจอสีเออด้านหน้าถ้ามันเหลืองๆหน่อยเนี่ยเออเอาออกเอาอะคริลิกใหม่ใส่เข้าไปนะครับเราจะได้ทีวีที่เป็นจอ แอล ซี ดี ไอ้พวกติดรถยนต์อะไรพวกนั้นใส่เข้าไปเราทำแบบโกโก้ให้คนโง่สงสัยเลยตั้งไว้ที่บ้านเราเวลาเพื่อนฝูงมานะเปิดให้ดูเป็นทีวีรุ่นเนี้ยโอ้โหวินเทจเหรอวะเออแต่ว่ามันจะเป็นทีวีแบบสุดยอดมากนะกล่องเก่าแต่ว่าเป็นทีวีสีอ่ะไอ้พวกนี้รื้อทิ้งเลยนี่ครับเอาโกโก้ให้คนโง่สงสัยเลยเอาโกโก้ให้เพื่อนสงสัยเลยผมบอกให้เออมันจะได้มีราคามากเลยไอ้พวกนี้รื้อทิ้งหมดเลยนะไม่ไม่ใช้เอาทิ้งทิ้งหมดเลยเอาทีวี แอล ซี ดี มาใส่โอ้โห ผมว่ามันต้องสุดยอดมาก เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าน่าจะได้ไม่งั้นก็เอาจอ Android ใส่เลยใส่เข้าไปตรงนี้เอาจอแท็บเล็ตใส่เข้าไปแล้วทีนี้เราก็ได้ทีวีที่มีหน้าจอสัมผัสนะ ผมว่ามันต้องคักแน่หรือเพื่อนอยากติดตั้งพวกอุปกรณ์เครื่องรับดาวเทียมใส่มาตรงนี้ก็ได้ทีวี แอล ซี ดี มันอยู่นี่ใช่ไหมเครื่องเล็กๆเอาเครื่องรับดาวเทียมใส่เข้าไปข้างในทำออกมาปุ๊บโอ้โหเอารีโมทกดปุ๊บปั๊บสุดยอดแล้วเราจะได้ทีวีรุ่นใหม่สุดยอดสุดยอดแห่งนวัตกรรมเป็นทีวีรุ่นใหม่แต่กล่องเก่าโอ้โหสุดยอดมากอันนี้เอาไว้ตั้งโชว์นะเพื่อนๆเปิดร้านอาหารเพื่อนๆเปิด อะไรที่มันเป็น ชอบโชว์พวกเก่าๆของเก่าอะไรพวกนี้เราจะได้ทีวีกล่องเก่าแต่เครื่องใหม่มันจะสุดยอดมากผมบอกให้ เออหรือทิ้งเอาจอ แอล ซี ดี รุ่นใหม่ใส่เข้าไปนี่เห็นไหมครับนี่คือสภาพภายในของไอ้เจ้าเครื่องนี้ โอ้โหล้ำยุคมากเลย สุดยอดแต่จริงๆนะที่ผมบอกผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยไอ้ตัวนี้มีไว้ใส่ซาดเฉยๆนะครับนะเอาไว้ด้านหลังก็ได้นี่แต่มันไม่มีอะไรจะเอามาเพิ่มมาใส่ตรงข้างหน้านะมันเอามาใส่ตรงนี้นี่ครับ เอาไว้ใส่ซาดเฉยๆมาใส่ด้านหลังก็ได้นี่ครับถ้าจะเลือกโวลเจตทำเป็นสวิตช์เลือกเล็กๆก็ได้ไอ้มันสุดยอดมากนี่ วิศวกรทำเพื่ออะไรครับจะได้รู้ว่าโอ้โหตัวนี้เลือกโวลต์ได้นะขายแม่งทั่วโลกประมาณนี้ครับนะเอาจริงนะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ <laughs> อุปกรณ์มันครบด้วยผมบอกด้านหลังมีทั้งกล่องใส่ถ่านนะผมบอกให้นะ กล่องใส่ถ่านนะนี่แกะออกมาด้านหลังกล่องใส่ถ่านรุ่นเก่าผมบอกให้ เนี่ยเห็นไหมครับยังอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับไอ้ตรงนี้เอาเวลาแบตเตอรี่ถ่านใส่เข้าไปก็ใส่เข้าไปตรงนี้กระโบกนี้เพื่อนจำได้ไหมตั้งแต่วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม สมัยเก่าเห็นไหม สุดยอดมากโอ้โหอุปกรณ์ยังครบสวยงามมากครับเนี่ย ซื้อไว้นะครับถ้าเห็นแบบนี้เอาเอาเราอาจจะเอาอุปกรณ์ออกแล้วก็ทำเอ่อขึ้นมาใหม่ขายได้หลายตังค์นะบอกให้นะครับแต่มันไม่ได้ขายให้ทุกคนนะครับเฉพาะคนที่ต้องการอยากจะซื้อเท่านั้นนะเขาถึงจะซื้อตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับรุ่นเก่าแบบนี้เพื่อนขายสักแสนห้านะผมบอกให้ อืมผมคิดว่าชาตินี้น่าจะมีคนซื้ออยู่ นะครับเดี๋ยวถ้าผมจะลองถามซื้อดูทีวีตัวนี้แล้วทำเป็น แอล ซี ดี ผมตั้งราคาขายเลยแสนห้าเออ ไม่ได้ขายให้กับทุกคนนะ เฉพาะคนที่ชอบผมบอกให้ ถ้าชาตินี้ขายไม่ได้ก็รุ่นลูกรุ่นหลานค่อยขาย สุดยอดมาก เนี่ยทีนี้พาเพื่อนๆมาดูเครื่องสมัยใหม่เห็นไหมเครื่องผัดครับเพื่อนๆ เออเอาเส้นใส่เอาเครื่องปรุงใส่หมุนติ้ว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 แน่ ได้ผัดมาหนึ่งจานเออผัดอะไรก็ได้หมดเห็นไหมครับเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากปุ๊บ <laughs> ดูเหมือนเครื่องโม่ปูนเลยเห็นไหม <laughs> มันจะจือหมุนช้าหมุนเร็วได้เห็นไหมครับ หมุนติ้วติ้วติ้วเครื่องปรุงใส่หมุนติ้วติ้วเอาเส้นใส่เป็นยังไงครับ ล้ำไหมล่ะครับ <laughs> ถอดแบบจากเครื่องโม่ปูนงานก่อสร้างพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ยเครื่องโม่เนี่ยหมุนติ้วติ้วอ่าเสร็จแล้วนะผัดเสร็จแล้วปุ๊บเอาไปขายเห็นไหมครับเหมาะสำหรับภัตตาคารสุดยอดหมุนติ้วติ้ว <laughs> อย่างนี้ครับ สุดล้ำเห็นไหมครับโอ้ยออกแบบมาถอดแบบมาผมต้องบอกว่าไอ้คนที่เขาสร้างเนี่ยมันต้องมาจาก ทำงานแบบรับเหมาก่อสร้างแน่เลยนะเห็นไหมครับเพื่อนครับโอ้โหมีพายเนี่ยปึ๊บนี่เห็นไหมครับมันผัดได้สารพัดเลยนี่มันสุดล้ำมันเป็นยังไงครับเนี่ยเห็นไหมเอาไปขายผู้หนาโอ้ยจักเท่าไหร่เคียงพี่น้องเลยไม่ใช่ธรรมดานะครับ เครื่องผัดครับ นี่มันสุดยอดแห่งนวัตกรรมเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บแต่แต่แต่เห็นไหมโอ้ยเสียบลงบาทนี่น่าเห็นไหมครับการผัดได้ดีมากเห็นไหมครับเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะไปทำเป็นภัตตาคารร้านอาหาร ไม่ต้องจ้างคนผัดเยอะหลายคนเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยเอาเห็นไหม <laughs> เครื่องผัดทรงเครื่องโม่ปูน <laughs> ไหนไหมครับโอ้ยสุดลำเลยพี่น้อง ได้การได้การช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปครับแล้วพบกันใหม่ครับในเครื่องนวัตกรรมมันหน้านะครับนะ <laughs> วันนี้ได้เห็นนวัตกรรมเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องสื่อวิญญาณคุยข้ามภพนะรวมไปถึงทีวีรุ่นดึกดำบรรพ์ที่เป็น ความ ล้ำเลิศในยุคนั้นแล้วก็เครื่องมือสมัยใหม่ครับเครื่องทำอาหารเครื่องผัดอาหารสุดยอดต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า คลิปหน้าก็คงจะเป็นเครื่อง ซักว่าวอัตโนมัตินะแล้วก็เครื่องล้างดากอัตโนมัติคอยชมตอนต่อไปไปแล้วสวัสดี